หลันเจี๋ยสั่งสีต้งไปสืบเรื่องราวในตำหนักของไทเฮา สีต้งเตือนว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้มีอันตรายและยากลำบากมากกว่าเดิม หลันเจี๋ยรู้ดีว่าตนเป็นดั่งมดปลวก คิดจะต่อกรกับช้างสารไม่ใช่เรื่องง่าย แต่โลกนี้ก็ต้องมีมดปลวกไม่ใช่หรอ ขณะนั้นจางผิงมาหาหลันเจี๋ยที่จวน ทั้งสองตัดสินใจดีแล้วที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน ในท้องพระโรงฮ่องเต้ได้รับรายงานจากชายแดนว่าทัพหนานต้งรุกคืบเข้ามาถึงเขตต้ายงปล้นสะดมชาวบ้านจนได้รับความเดือดร้อนต้องอพยพพลัดพรากจากถิ่นฐานเดิมหนำซ้ำยังเผาหมู่บ้านอีกสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ก็ต้องถอยราชครูหลิวขอให้ฮ่องเต้ยับยั้งคำสั่งเพราะทหารชายแดนทั้งแก่ชราและไม่มีกำลังพอจะทำศึกกับหนานต้งในเวลานี้โม่เหวินอาสาไปรบแทนเสนาหวังบิดาที่ป่วยอยู่ราชครูหลิวแย้งว่าการออกรบกับการสืบคดีของกรมอาญาไม่เหมือนกันต้ายงแพ้ศึก 20 ปีก่อนยังคงความเสียหายมาจนถึงปัจจุบันซึ่งขาดแคลนทหารและเสบียงจนไม่อาจทำสงครามได้อีกต่อไปจึงคิดจะเจรจาสงบศึกฮ่องเต้ไม่เห็นด้วยแต่ก็โดนไทเฮาขัดว่าการใช้วิธีส่งมอบเครื่องบรรณาการแทนการนำชีวิตคนไปเสี่ยงเป็นหนทางรอดเดียวในตอนนี้ สีต้องสืบความเคลื่อนไหวในตำหนักไทเฮารู้ว่าคืนนี้นางจะออกจากวังโดยมีเพียงขันทีรับใช้ติดตามไปแต่จะไปที่ใดนั้นไม่อาจรู้ได้ขณะนั้นโม่เหวินขอติดรถม้าของหลันเจี๋ยไปกรมอาญาระหว่างทางก็บ่นว่าตนเกิดในตระกูลมหาเสนาแต่ไม่อาจออกรบเพื่อบ้านเมืองก็รู้สึกขัดใจหลันเจี๋ยตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้ราชครูหลิวกับไทเฮามีความเห็นตรงกันแสดงว่าเรื่องนี้ต้องเคยคุยกันมาก่อนแม้แต่ฮ่องเต้ยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้นับประสาอะไรกับพวกเราเดิมทีโม่เหวินอยากจะไปกินเหล้าให้สบายใจที่หอเคียงจันทราแต่ทว่าห้องโบตันถูกคนจองตัดหน้าไปแล้วแม้จะให้เงินเถ้าแก่ก็ยังจองไม่ได้หลันเจี๋ยคิดว่าคนที่ใหญ่กว่าโม่เหวินและบิดาของเขาจนเถ้าแก่หอเคียงจันทราไม่อาจสละห้องโบตันให้ได้อีกทั้งยังชอบดูงิ้วก็มีเพียงไทเฮาคนเดียวคืนนี้จึงจะไปที่หอเคียงจันทราการแสดงเริ่มขึ้นมีนักแสดงชายหญิงสองคนใส่หน้ากากอยู่บนเวทีหลันเจี๋ยเห็นว่าตั้งแต่อาจารย์จิ้งหูปรากฏตัวไทเฮาก็ไม่เคยออกมาข้างนอกนอกจากวันนี้จึงจะจับตามองนางจากห้องส่วนตัวและให้จางผิงกับสีต้งสังเกตการด้านนอกจางผิงเห็นชายคนหนึ่งท่าทางมีพิรุธก็ทำเป็นแสร้งถามหาโต๊ะนั่งจนรู้ว่าเขาคือองครักษ์จินอูเพราะพกกริชรูปอินทรีทองหลันจีคิดว่าปกติไทเฮามาดูงิ้วก็ไม่เคยพาองครักษ์มาด้วยแต่ครั้งนี้ปลอมตัวปะปนกับคนทั่วไป จึงเห็นว่าผิดปกติ แม้ไทเฮาจะมีท่าทีสงบนิ่ง แต่ขันทีรับใช้กลับกระวนกระวายอยู่ไม่สุข แถมบนหลังคาฝั่งตรงข้ามห้องโบตัน มีพลหน้าไม้เล็งลูกศรไปที่ประทับไทเฮาตลอดเวลา จึงคิดว่านางคงรู้ตัวว่าจะมีอันตราย และคืนนี้ก็ไม่ได้ดูงิ้ว แต่มาตั้งรับใครบางคน ถึงได้เอาตนเองมาเสี่ยงเช่นนี้ จางผิงคิดว่าคนผู้นั้นต้องเป็นอาจารย์จิ้งหู และที่ล่อไทเฮามาที่นี่ก็เพื่อจะแก้แค้นให้ชาวหมู่บ้านหมอหลัว บนเวทีนักแสดงทั้งสองจับสลากได้ชื่อห้องโบตัน จึงเชิญแขกในห้องลงมาร่วมแสดงด้วย เถ้าแก่บ่นคนงานที่ไม่รู้จักนำป้ายชื่อห้องโบตันออกในวันนี้ แล้วนักแสดงชายก็ร่ายบทกลอน มีใจความว่าเวลาผ่านไปหลายปี วันนี้ตนนัดหมายด้วยนกกระดาษเพื่อพบนางในคืนนี้ หากไทเฮาไม่ขึ้นมาบนเวที จะทำให้หอเคียงจันทราปกคลุมไปด้วยฝุ่นผงสีแดง คนดูที่อยู่ด้านล่างก็เรียกร้องให้แขกห้องโบตันลงมา เมื่อไทเฮาเสด็จลงมาบนเวที นักแสดงชายนำนางไปด้านหลังฉากกั้น เมื่อปิดม่านลงทั้งสองก็หายไป ทุกคนต่างปรบมือกับการแสดงอันเยี่ยมยอด ตามกำหนดเดิม นักแสดงจะต้องโผล่มาอีกด้านหนึ่ง แต่พอถึงคิวก็ยังไม่เห็นใครโผล่มา ทุกคนเลยลงไปดู พบนักแสดงชายหญิงนอนสลบอยู่ องครักษ์ค้นดูทั่วทางเดินก็ไม่พบใคร จางผิงกลับไปดูที่หลังเวที คิดว่านักแสดงชายจะพาไทเฮาออกไปทางนี้ เพราะมีฉากบังอยู่ แต่ทุกคนคาดเดาว่าเขาจะพาไทเฮาลงไปด้านล่างตามคิวเดิม องครักษ์พบนักแสดงชายคนหนึ่งสลบอยู่ ขณะเดียวกันรถม้าของไทเฮาก็หายไป เมื่อตามไปพบว่าในรถม้ามีนกกระดาษ เขียนว่าหน่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ทุกคนรีบไปที่นั่น ได้ยินเสียงร้องของไทเฮา รอบข้างมีไฟลุกเต็มไปหมด จางผิงหยิบผ้าให้แม่ทัพเฉาพาไทเฮาออกไป จางผิงบอกว่าที่นี่เป็นค่ายกลอย่างหนึ่ง องครักษ์พบชามที่คล้ายกับของจางผิงวางอยู่ ด้านหลังมีแผ่นหิน เขียนเรื่องราวหมู่บ้านหมัวหลัว บอกว่าการกลับมาครั้งนี้คือการแก้แค้น หลันเจียกลับมาวาดรูปค่ายกลที่เห็นวันนี้ คิดว่าอาจารย์จิ้งหูต้องการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าไทเฮาคือเป้าหมายของเขา จางผิงเสียดายที่ช้าไปก้าวเดียว ไทเฮาบาดเจ็บจากไฟไหม้นอนไม่ได้สติ จึงไม่อาจใช้วิชาบุปผาในคันช่องจันทราในน้ำเพื่อสอบถามเรื่องราวได้ หลันเจียคิดว่าที่หน่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อาจจะมีความลับที่ช่วยคลี่คลายเรื่องราวหมู่บ้านหมัวหลัว 20 ปีก่อน คดีบิดาของตนและความแค้นของอาจารย์จิ้งหูก็เป็นได้ จางผิงจึงชวนกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ที่แห่งนี้เมื่อ 20 ปีก่อน อยู่ภายใต้การดูแลของเสียนจี ครั้งนั้นเกิดหนอนพิษรั่วไหล ทำให้ทุกคนตายกันหมด จากนั้นก็ถูกสั่งปิด จางผิงเที่ยวจับค้นสิ่งของ หลันเจียบอกให้ระวัง เพราะอาจมีพิษหลงเหลืออยู่ แล้วจางผิงก็เจอหนังสือเล่มหนึ่ง ด้านในมีกระดาษที่วาดแผนผังค่ายกล จึงนำกลับไป ระหว่างนั้นจางผิงรู้สึกมึนงง ส่วนหลันเจียก็เลือดกำเดาไหล จึงคิดว่าที่แห่งนี้มีพิษ ไม่ทันไรทั้งคู่ก็หมดสติไปพร้อมกัน ในภาพสุดท้ายหลันเจียเห็นชายชุดขาวผู้หนึ่งกำลังเดินมา หลันเจียร้องเรียกซูหลิน แล้วก็ฟื้นเห็นจางผิงมองดูตนอยู่ สีต้งบอกว่าพวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากชายแซ่กู พอหลันเจียได้ยินดังนั้นก็รีบวิ่งออกไปด้านนอก เพื่อจะหาชายผู้นั้นแต่ก็ไม่พบ 10 ปีก่อนหลันเจียขายภาพอักษรเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ ในวันหิมะตก ซูหลินผ่านมาจึงแวะชม เห็นหลานเจียขายในราคาถูกก็รู้สึกเสียดาย แล้วทายว่าปีหน้าหลานเจียจะต้องสอบขุนนางติด ถึงตอนนั้นภาพเหล่านี้จะกลายเป็นของมีค่าหาได้ยาก แนวการเขียนของหลันเจียมีแต่กลอนเจ็ด แต่ซูหลินเห็นว่าขัดความตั้งใจเดิมของหลันเจีย แนวการเขียนที่เหมาะกับเขาควรจะเป็นกลอนโบราณไม่ใช่กลอนคล้องจอง จากนั้นก็ลองแก้บทกลอนที่อยู่ตรงหน้า เป็นกลอนโบราณ หลันเจียรู้สึกดีใจที่ได้พบคนรู้ใจ จึงนำบทกลอนโบราณที่ตนเคยเขียนไว้เอามาให้ชม ซูหลินแนะนำตัวว่าชื่อคูชิงจาง มีชื่อเล่นว่าซูหลิน จากนั้นทั้งสองก็รู้จักกัน หลันเจียเล่าเรื่องราวในอดีตให้จางผิงฟังอย่างมีความสุข ไม่คิดว่าจะได้พบเพื่อนรู้ใจเช่นซูหลิน 10 ปีก่อนที่ร้านหนังสือ ซึ่งเป็นสถานที่ที่บัณฑิตมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องบทกวี และสืบข่าวการสอบ ในตอนนั้นไม่มีใครอยากคบหาหลันเจีย มีเพียงซูหลินที่ยอมเป็นเพื่อน แล้วทั้งสองก็เช่าเรือนที่อยู่กลางน้ำเพื่ออ่านหนังสือและดื่มสุราด้วยกันช่วงใกล้เวลาสอบ หลันเจียอยากเอาใจผู้คุมสอบ จึงฝึกคัดลายมือแบบเสียวข่าย เพราะได้รับคำแนะนำมาจากอารักษ์ซุน ซูหลินเห็นว่าลายมือแบบเดิมของหลันเจียก็ดีอยู่แล้ว อีกทั้งไม่จำเป็นต้องทำของขวัญเพื่อเอาใจผู้คุมสอบ จึงห้ามไม่ให้เขียนต่อ แต่กลับปัดโดนเทียนล้มลงบนกระดาษ เกิดไฟไหม้จึงใช้น้ำราด จนบทความเสียหายหมดความจริงซูหลินมั่นใจว่าด้วยความสามารถของหลันเจียจะต้องสอบติดแน่นอน หลันเจียรู้สึกตนเองต่ำต้อยเมื่ออยู่ต่อหน้าซูหลิน จึงใช้เวลาทบทวนหนังสืออยู่คนเดียว เมื่อสอบเสร็จก็รู้ว่ามีการเปลี่ยนตัวคนตรวจข้อสอบ ทีแรกตั้งใจตอบข้อสอบแบบกระชับ เพื่อให้ตรงกับแนวทางที่ผู้ตรวจชอบ แต่จู่ๆมีการเปลี่ยนตัวผู้ตรวจ และแนวทางก็ไม่ใช่แบบที่ตนเขียนตอบก็คิดว่าสอบไม่ติดแน่แล้ว จึงใช้เงินทั้งหมดที่มีซื้ออาหารดีๆ และยาเบื่อหนูมากิน คาดไม่ถึงว่าซูหลินที่หายไปหลายวันจะกลับมา และบอกอย่างมั่นใจว่าครั้งนี้เขาจะสอบติด แต่หากสอบไม่ติด ปีหน้ายังมีโอกาสสอบใหม่ หลันเจียตัดสินใจดื่มเหล้าจอกนั้นแล้วเมาหลับไป ไม่คิดว่าจะได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะยาเบื่อหนูที่ซื้อมาเป็นของปลอมจึงรอดชีวิต แต่ก็ไม่พบซูหลินที่จากไปโดยไม่ล่ำลา สุดท้ายคนตรวจข้อสอบยังคงเป็นอารักษ์ซุน เพราะผู้ที่มาแทนเกิดป่วยกระทันหัน ทำให้หลันเจียสอบติดเป็นอันดับ3 เมื่อจางผิงกลับไปก็เอาแต่คิดว่าเพื่อนแบบไหนที่เรียกว่าคนรู้ใจ จึงกลับมาถามเฉินโฉ ระหว่างพวกเรารู้จักและเป็นเพื่อนกันได้ยังไง นับได้ว่าสนิทกันหรือไม่ ถามจนเฉินโฉกระอักกระอ่วนตอบไม่ถูก หลันเจียตัดสินใจกลับไปที่เรือนไม้กลางน้ำที่เคยอยู่เมื่อ10 ปีก่อน ได้พบกับซูหลินที่นี่ ก็รำลึกถึงเรื่องสนุกสนานที่ได้ทำร่วมกัน ซูหลินพบว่าในเรือนยังมีดอกไม้สดปักอยู่ หลังจากที่หลันเจียได้เป็นขุนนาง มีฐานะดีขึ้น จึงซื้อเรือนหลังนี้ไว้ จำได้ว่ามีเหล้าที่ทั้งสองช่วยกันหมักฝังอยู่ จึงขุดขึ้นมาดื่มด้วยกัน หลันเจียถามถึงเหตุผลที่ซูหลินจากไปไม่ลา ซูหลินตอบว่ากลับไปรักษาร่างกายจากอาการป่วยฉุกเฉิน แต่หลันเจียไม่เชื่อแล้วขอให้เขาพูดความจริง ซูหลินจึงถามถึงคืนก่อนที่จะจากกัน ตนดูออกว่าหลันเจียคิดจะปลิดชีวิตตนเอง จึงสลับจอกเหล้าแล้วดื่มมันเข้าไปแทน แม้จะรีบออกไปคายด้านนอก รอจนหลันเจียหลับแล้วรีบไปหาหมอ ก็ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ กลายเป็นโรคเรื้อรังมาจนทุกวันนี้ ตอนนั้นตนเห็นหลันเจียกำลังโศกเศร้า จึงไม่อยากบอกให้รู้ เพราะไม่อยากเพิ่มความกังวลให้ เวลาที่ผ่านมาก็พยายามหาวิธีถอนพิษในกาย จนรู้จักคุ้นเคยกับต้นไม้ เรียนรู้วิชาแพทย์ จึงสามารถถอนพิษให้หลันเจียได้ เรื่องที่หลันเจียทุกข์ใจในยามนั้น ควรแบ่งเบาให้ได้รับรู้บ้าง หลันเจียแบกรับฐานะบุตรของขุนนางทำผิด จึงมีแต่ความคิดจะล้างมลทินให้บิดา ทำให้ไม่อาจบอกเรื่องทุกข์ใจเช่นนี้ให้ใครรับรู้ได้ จางผิงมารอพบหลันเจียที่จวนจนหลับไปถึงเช้า หลันเจียกลับมาก็แนะนำซูหลินให้รู้จัก จางผิงมาเพราะอยากรู้ว่าหลันเจียตีความกระดาษแผ่นนั้นไปถึงไหนแล้ว หลันเจียเห็นมีแต่อักษรโบราณเข้าใจยาก ซูหลินมีหนังสือเกี่ยวกับอักษรโบราณอยู่หลายเล่ม จึงจะนำมาให้พวกเขา ทันทีที่ซูหลินเอ่ยปาก จางผิงก็รู้สึกคุ้นเสียง จึงมองหน้าซูหลินไม่วางตา ขากลับยังคงครุ่นคิดว่าซูหลินเสียงเหมือนใครบางคน เฉินโฉรีบมาตามจางผิงกลับบ้าน ทำกับข้าวมากมาย เพื่อฉลองที่เขาสอบติดขุนนาง แต่เจ้าตัวกลับไม่มีทีท่าดีใจ เดิมทีจางผิงอยากสอบขุนนางตามรอยมู่เย่เซิง แต่เมื่อได้พบกับเรื่องราวของใต้เท้าเถาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าการเป็นขุนนางนี้ดีหรือไม่ เฉินโฉเสียใจอุตส่าห์ทำของกินไว้ให้มากมาย แต่จางผิงกลับไม่ดีใจเลยสักนิด ซูหลินเอาเกาลัดมาฝากหลันเจี๋ย รถไฟชนกันพอดี เป็นเวลาเดียวกับที่จางผิงก็มาหาหลันเจี๋ยเช่นกัน จึงชวนจางผิงกินเกาลัดที่ซูหลินนำมาฝาก หลันเจี๋ยเดาว่าจางผิงมาเพราะอักษรโบราณ วันนี้ได้รวบรวมเสร็จ จึงส่งให้จางผิงดู เผื่อจะมีเบาะแสใหม่ เห็นเขาเหมือนมีเรื่องในใจ ซูหลินให้พูดออกมา ไม่งั้นลมปราณจะติดขัด ซูหลินดื่มชาไปสักพักก็ไอเป็นเลือด ทำให้หลันเจี๋ยตกใจ แล้ว EP ที่ 22 ก็จบลง ติดตามยอดบุรุษพลิกคดี EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ